ค่ำแล้วมืดแล้วอีพี่น้องเอ้ย มา มา ฝนก็ตกแต่เช้า ยังบ่ทันเซาอยู่ครับพี่น้องครับนี่ มามื้อนี้คุณนายแม่สิพามาเฮ็ดอีหยังอีกแล้วครับพี่น้องครับ พิธีกรรมทางศาสนาครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวคุณนายแม่สิพาเฮ็ด ลุงตู่ก็จังสิเลียนแบบอยู่นะครับนี่ สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ำแล้วมืดแล้วครับมื้อนี้ไปเฮ็ดบุญเก้าวัดมาเมิดมื้อมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
หาหม่องใด
เสี่ยวกลับไปแล้วครับ เสี่ยวหลังจากได้กินข้าว เฮ็ดอยู่ให้กินเสร็จแล้วก็กลับไปแล้วครับ เสี่ยวคุณนายแม่สุภาพ อ๋อ มันแม่นหน้าบ้านนะคุณนายแม่นะ มันไปแล้วได้นะ หน้าบ้านคุณแม่นี่ นี่หน้าบ้านนี่แม่ พี่ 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 พี่เลย พี่เลย พี่หน้าบ้าน นี่
เพิ่นบ่ให้เอาฮ่ม เพิ่นเอากลางแจ้ง
ครับ กลางแจ้งๆ เลยนะครับ นี่หน้าบ้านเลยนี่
แจ้งกลางแจ้ง
นี่เรากลางทางเลย นี่คุณนายแม่ นี่ นี่ เดี๋ยวผมเก็บความสะอาดให้นี่
มันเป็นขี้ดินเนี่ย ต้องให้ขี้ดินเนี่ย
โอ้ ต้องให้เป็นขี้ดิน แม่ธรณีเนาะ
เออ นี่
เออ เอา นี่ครับ อันดับแรกก็คือ ตัดใบตองกล้วยเคิ่งหนึ่งครับพี่น้องครับ มา พร้อม ปั้นข้าวสี่ปั้น กล้วยสี่แฉกครับพี่น้องครับ น้ำแก้วหนึ่งบักใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ ยังบ่ทันได้เบิดเลยครับเนี่ย อ่ะ คุณนายแม่ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ หลังจากที่เบิ่งคุณนายแม่แล้ว ลุงตู่ก็สิไปเฮ็ดตามเฮ็ดคือกันนี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็นคำหมากสี่คำ หญ้าสี่คำ สี่กอก ธูป 21 ดอกครับพี่น้องครับ เอา มาพร้อม โอ้ เดี๋ยวมันสิจุดไฟบ่ได้เด้นี่ มันสิเปียกธูป
สี่คำ หญ้าสี่กอก
น้ำแก้วหนึ่ง
น้ำแก้วหนึ่ง พะนะ พะนะ พะนะ
นี่ นี่ เบิ่งพี่น้องครับ
ทางนี้ก็สิเป็นที่ตัวบัดนี้
ที่เลยครับ นี่ หมากสี่คำ หญ้าสี่กอก ข้าวสี่ปั้น กล้วยสี่อันครับพี่น้องครับ มาแบ่งสี่หน่วยได้สี่อันครับ สี่แฉก แล้วก็น้ำแก้วหนึ่ง แล้วก็ธูป 21 ดอกเด้อ ตอนนี้กลับมาเบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ไปโชค ไป มา เอาร่มมาคุณนายแม่ เดี๋ยวโทรศัพท์สิเปียกน้ำครับ เอา ล้างหน้าจะน้อยเด้อ ขออนุญาตล้างหน้า เอา
สี่คำ โอ้ ของ
เปียกแน่ๆ เปียกแน่นอน
ตั้งให้ข่อยตัวเนาะ ข่อยก็สิเปียกตัว สิไปตั้งแต่เจ้าของจังได๋ เออ
เออ
จักแนวใด
เอาตอนนี้ก็พร้อมมาได้บัดนี้ครับพี่น้องครับ เหลืออย่างเดียวได้บัดนี้ครับ เหลืออย่างเดียวก็คือจุดธูป
ที่กอก
แล้วก็สิเว้าเลียนแบบคุณแม่แล้วเพิ่นสิเว้าจั่งใดครับ ถ้าฟังเบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้คือเป็นการเคล็ดขอโชคขอลาภเบิกโภคทรัพย์ครับ อันเป็นบริวารของเราที่ได้สะสมมาตั้งนมตั้งนานครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิเป็นชาตินี้หรือชาติก่อนๆ คือว่าเฮายังบ่ได้เบิกมาใช้ มื้อนี้สิทำการเบิกบารมี เห็นคุณนายแม่ว่าจั่งซั้นนะครับพี่น้องครับ บอกง่ายๆ คือตอนนี้ก็กำลังสิเอาบัตร ATM มากดครับตอนนี้ครับ
อันนี้สีเสียด
เฮ็ดปานคนเคยอันเคี้ยวหมากเนาะ คุณนายแม่ก็นั่น รู้จักเบิดเลยนั่น
สีเสียดเด้นี่
ยายเป็นคำเป็นคำเป็นคำนะครับพี่น้องครับ
ยาสีเสียด หมากสี่คำ ยาสี่กอก อันนี้ผ้าหวานนี่
ครับ
น้ำหนึ่งแก้ว
เออ
จุดธูปตัวบาด
ติดบ่ล่ะ ฝนมันคือตกเลย
จักแล้ว สิติดบ่ติดแล้ว
21 ดอกนะคุณนายแม่
อันนี้ละนับมาแล้วนี่
บ่ขาดบ่เกิน ครบ 21 ดอกพอดี โอ้ พ.ศ. 21 ได้บัดนี้ หวยว่าแม่นสิ ว่าแม่นหลวงพ่อบอกหวยหุ้นหรือว่า 21 สองมันนะ
มันสิไปใต้อะ
เฮาก็บ่ได้เอาเทียนมาซะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืม 2112 เด้อบัดนี้ ย้ำแล้วย้ำอีก อย่าลืม 21 ดอก 21 ดอกอีก ห้วย
สิบ่ได้ไปไต่เตาแก๊สติลุงโต เอา
เอาถือร่มไว้
เอาไต่เตาแก๊สเลยไป
เอาให้คนนั้นจ่มซะก่อน จ่มมนต์ก่อน เอาถือไว้ เดี๋ยวผมไปจัดการให้ สาธยายเลยคนนั้น
นี่ค่ะพี่น้อง เป็นสิ่งที่ควรเชื่อ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มาเด้อ เจ้าแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ผู้ค้ำน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ก็ได้ ลูกให้หลานได้อยู่ได้กิน ไปไสมาไสให้เบิ่งแยงลูกหลาน พระแม่ธรณี วันนี้ลูกหลานข้าพเจ้านางสุภาพ นามวงศา วันนี้ไปทำบุญเก้าวัดมาแล้ว สิ่งที่บ่ลบหลู่ก็คือสิ่งนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ คุณแม่ก็สิมาเลี้ยง เจ้าแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วเอา นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้าฟังมาคุณนายแม่สิว่าจังไงครับพี่น้องครับเอา
นี่พี่น้อง กบดินสามเทียเด้อ
ตบที่สามเทื่ออีก
เป็นน้ำบอกให้เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
เฮ็ดกลางโจ้งกลางแจ้งเลยครับเนี่ย ครับ
ผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่
นำกินความดินให้อยู่
สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้านายสุทัศน์นำวงศา มื้อนี้ ให้มาเลี้ยงข้าวหวาน เจ้าแม่ธรณี เจ้าแม่ธรณีล่ะ คุณเป็นแม่ผู้เจ้าที่ เบิ่งแยงลูกหลานผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินให้อยู่ มื้อนี้มาเลี้ยงมาเจียก็คือข้าวหวานสี่ผ้าหมากสี่คำยาสี่กอก แล้วก็น้ำแก้วหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลี้ยงข้าวหวานให้เจ้าแม่ธรณีขอเบิก เปิดโชคเปิดลาภเปิด สมบัติเงินทอง ที่ว่า สมบัติเงินทองนี่คือว่า <coughs> จำมาเปิดกุแล้วเนาะ ขอโชคขอลาภ เปิดให้ลูกให้หลานให้ได้ ให้ลูกให้หลานได้เอามันคือบ่ติดอีก
ถือน้ำ
ให้ได้มาตั้งนับตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป เปิดให้ลูกให้หลานเปิดให้หลานเด้อ
ว่าไงบุญใดกุศลใดเนาะ
ที่ว่าสะสม
บุญใดกุศลใดที่สะสมไว้น่ะ
มื้อนี้ลูกหลานไปทำบุญมาแล้วเก้าวัด บุญใดที่ลูกหลานสะสมมาบ่ว่าสิเป็น สะสมมาแต่ชาติปางก่อนหรือว่าปางนี้หรือว่า อดีตจนถึงปัจจุบัน ให้ลูกให้หลานเปิดให้ลูกให้หลานตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป สมบัติเงินทอง เงินล้านหลายหลายล้านให้ไหลมาเทมาให้แม่สุภาพได้ ให้ลาขอโชคขอลาภ ให้ลาได้ตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปให้ได้มากินมาทาน
เออ
ให้ได้มาสร้าง บารมีที่สะสมมาหลายศาสตร์หลายปีค่ะ ขอเปิดขอให้เจ้าแม่ธรณีจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดสมบัติ เปิดรางวัลที่หนึ่ง ให้คุณแม่สุภาพไปให้จักล้านก็ให้มาเด้อเจ้าแม่ธรณีก็ได้เอา ลูกหลาน ขอให้ได้
เอาปลาคมนี่คุณนายแม่มันจะบ่ดับง่ายพี่ห่มมันมี
เอา อยู่นี่ตัว
อันไหนมาพอได้ก็ให้ได้อันไหนได้ก็ให้มันได้หลายๆได้บาดนี้
บัดนี้ขอแล้วกะ
เปิดแล้ว
ให้เจ้าแม่ธรณี
กดแล้ว
เปิดกุเปิดโชคเปิดลาภมาให้ลูกให้หลานเอารางวัลที่หนึ่งมาเบิ่งดู
อย่าให้มีแนวบังได้บาดนี้ให้โล่งให้โปร่งได้บาดนี้
อย่าให้มี อย่าให้มีแนวบังอย่าให้มีแนวค่าแนวของอันใดกัน ไปเฮ็ดมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างให้ไหลให้เมียนให้ได้ทั้งสมความนึกความปรารถนา
ครับผม
ได้มาแล้วลูกหลานก็ได้ให้ได้กินได้ทานให้ได้ไปปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งอย่าง
เอา
ให้เป็นความจริงตั้งแต่มื้อนี้ต่อไปเอา สาธุ ป้ายแดงก็ให้ได้มาทวนๆโลด
ครับ
<laughs>
เอาสาธุอนุโมทนาสาธุเด้อให้หมาให้เฮงให้รวยให้โชคโชคมันหมานปังๆเด้อคุณนายแม่เด้อเอา
สาธุสาธุ ให้ แม่สุภาพ อายุวัณโณสุขังพลัง
เปิดโชคเปิดโชคเปิดโชคแล้วเปิดดวงบารมีแล้ว
มีตังมีตังมีตังมี
สาธุสาธุสาธ
เปิดโชคเปิดลาภตั้งแต่บัดุนี้เป็นต้นไปสาธุ
ไปแล้วก็จะลืมบริวารนะคุณนายแม่เด้
โอ
อจว้ดจวดครับ
ยได้ตัว เอาให้ลาเด้อ